สวัสดีกันด้วยนะนะครับท่านผู้ชม
มึงจะรีบถ่ายทำหาอะไร
วันนี้เรามาอยู่ตรงจุดตัดไม้ไม้กั้นรถไฟคลองใหม่นะครับ นี่นะครับพ่อผมนะครับ
เฮ้ยไม่เอาอย่า
โอ้ งั้นเดี๋ยวได้เปิดประตูเลยนะครับพ่อ
นี่ไม่เอาไม่ไป
ทำไมอะพ่อฝนไม่ตก
ว่าไกล
จะวิ่งได้ครับพ่อ
ไม่เอาไม่เอา
นะ
บอกไม่ได้
วิ่งได้
ยืนอยู่ฝั่งนี้นะ
เป็นไงมาแล้ว
เอาลงไปดิ ดูรถด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอารถเข้าไปหมดก่อนค่อยมา
เฮ้ยอาตัม จีเอ เอ้ยอาตัม หมายเลขสี่สี่หนึ่งเก้าแล้วครับ ด่วนดำนะครับทางขบวนด่วนดำนะครับ โอ้ แค่นี้นะครับท่านผู้ชม